ครับวันนี้หลังจากเมื่อวานเรา ได้เอากรงไปดักกระรอกแล้ว วันนี้มาดูกันสิว่ามันจะมีตัวไหนเข้าบ้าง มันจะมีเดินผ่านไหมเพราะส่วนมาก ถ้าดักใหม่ๆมันจะไม่ค่อยเข้า ก็ต้องรอกิน สาบคนนะ ไปหมดก่อน มาดูกันว่ามันจะเข้าไหม ตัวนี้ดักในต้น ไผ่ มาดูดักกับพวงธรรมดากับกล้วย มันจะเข้าไหม มาออกก่อนละ มาดูกันว่ามันจะติดไหม มันจะเป็น ตัวอะไรเอ่ย มาแล้ว อ่าเจอแล้วครับพี่น้อง ตัวอะไรเอ่ย น่าจะกระจ้อนหรือกระรอก ไม่ค่อยแน่ใจ เดี๋ยวเราเอ้เดี๋ยวเราจะพาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ถ้ามีก็ไม่ค่อยพลาดนะครับดักกับกล้วย